เอาละครับสวัสดีทุกคนครับครับตอนนี้เราอยู่ในเกมแล้วก็บอสงครามได้อีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้เราจะมาเล่นตัวละครที่มีชื่อว่า
俺はフリーザのように甘くはない。
Cooler นะเป็นพี่ชายของฟรีเซอร์นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้มันโกค่อนข้างที่จะโกงมากๆแม้ว่าจะโดน nerf ไปแล้วก็ตามนะ เรามาดู skill นะครับว่ามีอะไรมั่งนะ อย่างแรกเขาบอกว่าเมื่อเวล7เราสามารถแปลงร่างได้1ขั้นนะครับผมก็คือมันจะทำให้เราถึกขึ้น HP เยอะแล้วก็พลังโจมตีเยอะขึ้นนะครับผมส่วน Passive คือเมื่อเราโดนโจมตีแล้วก็ skill เนี่ยมันเลยเกิดออร่าความแข็งแกร่งนะครับจะติดสถานะทนทานนะครับผมซึ่งมันค่อนข้างจะใช้ยากนิดนึงก็คือเราต้องใช้ skill ระหว่างโดนต่อยไปด้วยนะทุกคนตามรูปนะเมื่อเราโดนต่อยเราต้อง skill นะถึงจะเกิดเอฟเฟกต์นี้ถ้าเกิดเอฟเฟกต์นี้เกิดขึ้นอ่ะ skill ทุก skill อ่ะก็จะแรงขึ้นแล้วก็มีพลังมากขึ้นนะครับทุกคน แต่เราอธิบายตอนหลังว่าทำยังไงแล้วก็ skill ต่อมาคือการโจมตีปกตินะฮะคือการต่อยใกล้ๆนั่นเองส่วน skill ที่1ก็คือยิงเลเซอร์ไปข้างหน้าจะติดสถานะกัดกร่อนหรือติดเผาไหม้นั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเกิดติดสถานะ passive เราเนี่ยก็จะแบบว่าแรงขึ้น อีกเท่าหนึ่งนะครับผมส่วน skill ที่2ก็คือปล่อยออร่ารอบตัวฮะคือแรงโน้มถ่วงนั่นเองก็จะทำให้ศัตรูนั้นติดสถานะดึงหนืดแล้วก็ติดแรงโน้มถ่วงแรงโน้มถ่วงคืออะไรแรงโน้มถ่วงอารมณ์แบบว่าเมื่อศัตรูจาก skill ใช่ไหมฮะมันก็ติดชะงักนะทุกคนติดชะงักอารมณ์แบบ stun นั่นเองนะ แรงโน้มถ่วงเนี่ย นะครับผมไม่งงนะก็คือติด stun นั่นเองเมื่อศัตรูจะ skill อ่ะมันจะติด stun แล้วก็ skill 3ก็คือพุ่งไปข้างหน้าแต่ถ้าเกิดติด passive ส่วนตัวก็จะพุ่งไปข้างหน้าพร้อมกับ chokeslam ใส่ตัวละครศัตรูนะฮะที่เราจับได้นะดูดีๆนะ ก็คือถ้าเกิดไม่มีออร่าเนี่ยมันจะชนพุ่งไปแต่ถ้าเกิดมีเนี่ยมันก็จะ chokeslam นะครับผมเหมือนกันเลยใช้ได้ทุก skill นะครับผม skill 1ก็ยิงเลเซอร์2ครั้ง skill 2ก็จะเปิดออร่า แรงโน้มถ่วงหลายเท่านะครับผม ส่วน ulti ก็เช่นเดียวกันฮะเมื่อ ulti อ่ะมันจะเกิดวงกว้างใช่ไหมครับ ถ้าเกิดติด passive มันจะเกิดแรงดึงดูดด้วยเช่นกันฮะดูนะมันจะเกิดแรงดึงดูดนะฮะดูปึ๊บแล้วก็เดินดูดดูดดูดจนหนีไม่ได้ทุกคนอันนี้คือดีมากๆเลยนะมันคือศัตรูจะหนีไม่ได้นั่นเองนะครับผม ไม่งงนะเรื่อง passive อะเราต้องโดนต่อยระหว่างใช้ skill นะครับผมถึงจะเกิดออร่านะครับเผื่องง
俺はフリーザのように甘くはない。
เราไปห้องทดสอบกันครับทุกคนเผื่อทุกคนไม่เห็นภาพนะครับ ทุกคนยิ่งติดมึนอยู่ด้วยเกมเนี้ย <laughs> พูดได้เลยเกมเนี้ยติดมึนเยอะมากๆเลยครับผมแบกไม่ได้เลย rank A rank S เนี่ยโอ้โหเจอแต่พวกที่มาเป็นตี้นะครับผม
この宇宙で
มา ก่อนแรกๆฮะจะแปลงร่างก็ได้หรือไม่แปลงก็ได้นะครับผมแค่อยากแปลงร่างเฉยๆนะครับผมสมมติเมื่อสอนนะศัตรูนั้นจะต้องโจมตีเราก่อน
始めよう。
passive ถึงจะทำงานนะทุกคนมันโจมตีปุ๊บเรา skill เห็นไหมจะเกิดออร่าพอเรา skill อีกครั้งหนึ่งปุ๊บมันก็เกิด โจมตีแบบเทคนิคใหม่นะครับทุกคนก็พยายามแบบว่ากะจังหวะดีๆจะเป็น skill อะไรก็ได้ฮะแต่แค่กะจังหวะให้ถูกต้องนะครับผมก็ ตามนี้เลยฮะ ถ้าเกิดมีท่าไม้ตายแล้วก็ควรใช้เป็นประโยชน์นะฮะ มีออร่าปุ๊บปาไปเลยฮะ มันจะเกิดแรงดึงดูดนะเห็นไหมมันจะเกิดแรงดึงดูดไม่สามารถหนีได้แล้วก็ระเบิดนั่นเองนะครับผม แล้ววันนี้ผมจะใช้การ์ดอะไร วันนี้จะใช้การ์ดไอ้นี่ Super Snowball แล้วก็ Prepare to Die ฮะ แล้วก็ Weak Warrior ฮะ เพราะว่า Weak Warrior เหมาะสำหรับตัวที่ตีใกล้นะ ตัว Cooler มันค่อนข้างจะใช้ skill ยากนิดหนึ่งผมเลยว่าเน้นการต่อยมากกว่านะครับทุกคน มีประมาณนี้ ที่เราจะใช้นะ โอเคทุกคนประมาณนี้ประมาณนี้ ไม่งงนะไม่งงใช่ไหมโอเคอ่ะมาถึงจุดนี้เผื่อมีคนกอมาถึงจุดนี้นะครับ ผมจะใช้การ์ดดังนี้ฮะคือ Super Snowball บวกกับ Prepare to Die บวกกับWeak Warrior นะฮะ ก็จะใช้ 3 การ์ดนี้เลย ผมจะไม่ไปแทงจ๋านะ ถ้าเกิดเป็นแทงจ๋าผมแนะนำเลยว่าเราต้อง Too Easy บวกกับ Soul Barrier ไป Soul Barrier แล้วก็ Defense Step นะทุกคน ถ้าเกิดใครไม่ได้สายแทงนะ แต่ว่าผมบอกเลยว่าคนที่เล่นระดับ A ถึง S เนี่ย มันที่มาด้วยกันอ่ะ มันชอบเอาอันนี้มาก่อนเว้ยเนี่ยคือ Step Escape บวกกับไอ อันนี้ Soul Barrier แล้วก็ เอา อันนี้มา ซึ่งบอกเลยว่า ป่วนมาก ป่วนมากเลย ไอคนที่แบบว่าเล่นสาย tank สาย carry อ่ะมันเอามาเต็มเลยนะไอพวกคนญี่ปุ่นกับคนเกาหลีอ่ะเพราะว่ามันเน้นแบบว่าตั้งหลัก skill ใช้ skill มากกว่านะครับทุกคน อันนี้คือเรื่องจริง มันใช้อันนี้ปุ๊บแล้วก็ใช้ Soul Barrier แล้วก็ใช้ไอเนี้ยคือบอกว่าหลอยรัวๆเลยคือ ไม่กะเน้นมันเลยมันกะบอกว่าเน้นเน้นหลอยป้อมอย่างเดียวเลย เออจริง ผมบอกให้โคตรโคตรเหนื่อยเลยเล่น A กับ S อะแบกพวกมึนเยอะมากผมเนี่ย ก็มีประมาณนี้ฮะสำหรับการนะ ใครชอบฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม อยากเล่นตัวอะไรก็บอกไว้ได้เลย เพราะว่าตัวละครนั้นยังมีไม่ครบนะ ต้องรอนิดนึงนะครับผม แล้วก็ไอ้กรงเงินเนี่ยค่อนข้างที่หาโคตรยากเลยนะครับผม เพราะ ID หลักเนี่ยอีกแค่6เวลเนี่ย มันก็ได้เซลล์แล้ว นะครับผม ก็ตอนนี้หาตังค์ไม่ได้เลยนะครับ ก็ฝากกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe เยอะๆนะครับผมไปไม่เสียเวลาเราไปรับชมกันนะครับ ไปลุย มาครับผม ผมสุ่มสี่นะ เออ มันก็แบบหลากหลายหน่อย นะครับผมปั๊บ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 แล้ว up skill 3ก่อนนะทุกคน skill 3นี่ดีมากๆเลย ต่อมาก็ skill 1ต่อไปก็ skill 2นะ มันต้องใช้เยอะๆนะครับผม passive เราได้ก็ใช้ง่ายๆอ่ะเออต้อง up 1 2 3นะฮะ แล้วก็นับ แล้วก็ up อันนี้รัวๆเลย 2 2 3ไปรัวเลยฮะสำหรับที่ผมเล่นนะ2 3 2 3เนี่ยคือดีนะสำหรับผมมันไล่ฆ่าได้ง่ายดี ปึ๊บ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  มาครับ ผมจะฆ่ารัวปึ๊บ มันไม่โดน โซกสแลมอ้าวโซกไม่โดนโอ้โหเกม เกมไม่เกม ปึ๊บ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  เราได้ฮะเราได้ เราได้เราได้แต่ทั้งนี่ไม่ช่วยเลยนะ ทั้งนี่ไม่ช่วยเลยนะ ทั้งไม่ช่วยเลยนะทั้งเนี่ยเยอะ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  เรารอดได้ไง เฮ้ยเกือบตายรอดเฉย รอดเฉยเลยนะงงมาก ทั้งมันบอกว่าหนีอะ พอหนีไม่ตั้งหลักปุ๊บมันก็มาช่วยอะคือมัน ไม่ได้ช่วยตัวเดียวกันเนี่ยงงมาก เพื่ออะไรไม่รู้ โอเค เติมเลือดแป๊บ โอ้ทั้งเล่นไม่เป็นฮะเสียดายผมบอกให้ทั้งเป็นตัวละครที่โกงมากเล่นไม่เป็นคือแบบว่าโคตรเสีย
どんな戦いを見せてくれますかね。
ตายเสีย
片付けてやる。
ปึ๊บนี่เกิดออร่าปุ๊บ ulti เลยฮะ ulti ไปเลยแล้วมันก็ตายเห็นไหมแรงมากเปิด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 นี่เป็นไง เล่น Cooler เป็นมันจะเป็นอย่างนี้ทุกคนเห็นนะต่อไป prepare to die แล้วเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเพิ่งรวนเพิ่งรวน จอมันชอบรวนนะ เปิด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 
俺が戦う時が来たよ。
เผื่อทุกคนงงว่าเอ้ยพี่ทำไมหาห้องนานจังเลยมันไม่เห็นปรับปรุงอะไรเลยผมแนะนำนะเล่นตอนมืด คนกลับบ้านเนี่ย เล่นตอนเช้าไม่ได้เลยตอนเช้ามันหานานจริงตอนเช้าตอนเย็นอ่ะต้องเล่นตอนประมาณหลัง6 โมงเย็นอ่ะ หลัง6 โมงเย็นจะมีคนเล่นเยอะนะ หลัง6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนอ่ะคนเล่นเยอะมาก ไม่ถึงตี 3พูดผิดผมไปดูสถิติการเล่นเกมนี้ของหลายๆคนมาแล้ว นี่แน่ เวล8ก่อนน้องพี่เวล8ก่อนเสียใจด้วย ยังไงจ้ายังไงจ้ายังไงจ้ายิงเลเซอร์ติดกัดก่อนไปเดชติดกัดก่อนไปเดชกูตีแรงมากกูตีแรงมากจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนไม่ให้หนีไม่ให้หนีไม่ให้หนี พี่คือ Cooler ไอ้น้องเดอะวูวี่เก่งกว่าฟรีเซอร์ ไอ้น้อง เก่งกว่าฟรีเซอร์จริงไอ้คนพี่น่ะ ผมมันแปลงร่างเป็นขั้น5 <laughs> ใช่ไหม ร่าง4และร่าง5ไม่รู้แหละไอ้กอดเต็มตัวเนี่ย
もっと戦ってみせろ、サイヤ人。
ลองให้มันฝึกเดี๋ยวมันเก่งกว่าฟรีเซอร์อีกนะไอ้ Cooler นะ <laughs> นี่แน่ แค่นี้ skill เราก็เต็มหมดแล้ว ตึ๊ดตึ๊ด ทีมันอยู่หายไปไหนหมดวะ อ๋อมันไปข้างบนหมดเลย มันไปข้างบนมาสู้เราไม่ได้ทุกคน อะไรอะมันหนีไปข้างบนหมดเลย อ๋อนี่จะละไอ้ไง ไม่กล้าโอ้โหเซเวอร์ เออ ulti มึงเข้ามาทำไมฮะมึงเข้ามาทำไมมึงเข้ามาทำไม โดนบังกีกี่เพื่อนกูไปดิ จับโชกสแลมแล้วโดนบังกีเพื่อนโคตรเจ๋ง บังเอิญมาดีเลยนะ เอา buff เอา buff เพื่อน เอา buff เพื่อนเอา buff เออ เปิด เกมนี้ได้ชนะทุกคนแต่ว่าน่าจะฆ่าน้อยแน่เลยว่ะ แต่ฆ่าเยอะนะแต่ทีมมันกลัวผมว่าเนี่ย Cooler เป็นตัวละครที่โกงนะขนาดโดน nerf อะ nerf ไปเยอะเลยอะ nerf ไปเยอะ จริงนะ ไปอ่านข้อมูลมา nerf ไปเยอะจริง แต่ยังโกงอยู่ เฮ้ย ไปไหนจ้าหนุ่ม เปิบ แอคซิสรัวๆเลยไป ฮึบ ไม่นะทีมมันจะยอมแพ้แล้ว อย่านะอย่าเพิ่งยอม โอ้ยมันไม่ตีเราเลย เพิ่มเลือดแป๊บ รีเลือดรีเลือด นี่ไง นี่ไง ulti ซึมโคลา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  อุ้ยเชี่ยเซล ulti damage ผมหายโอ้โห เซล ulti สวน ulti ผมหาย เกิดเดอะฟ้า เพิ่งรู้ ถ้าเกิดเซล ulti สวน ulti ผมหาย ฆ่ามันให้ได้เพื่อน เซนโอเป็นพวกเรา เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้มันเกิดข้อผิดพลาด
ありがとうございます。
หน่อยแน่ ฮึบ เปลี่ยนก่อน stack เราหายเปลี่ยนก่อนเกมจบแล้ว เฮ้ยไปไหนเล่า ไปไหนอะไปไหน โอ้ยโดนสะกดจิต ตายไปเดี๋ยวติดพิษกัดก่อนติดกัดก่อนตายมึงโดน ulti กูเซล มึงทำกูเหรอเมื่อกี้อะโอ้ยตายหมดตีเลย
みんな
บ้าทำร้ายเราโอ้เกมนี้ไม่ค่อยมันเลยอ่ะมันจบไวเกิน
どうもありがとうございます。
แล้วเราไม่ได้ MVP ไง ทางได้เฉยเลย ฆ่าไปกี่ตัว แต่ตัวเท่าเราแต่ damage มันเยอะกว่าปกตินะ เอ๊ะ ทุกอย่างเรานำหมดเลยอ่ะแต่มันได้ MVP ได้ไงวะ เกมกาก เกมกาก แกเอา MVP ไปให้ทั้งได้ไง ครับทุกคนเงี้ยวเอ้ยสีเดิมเยอะให้ตายเลยสีอื่นไม่ต้องเยอะ
敗北は許さん。
<laughs> ได้สีเดิม มันสุ่มทุกคนสี ได้สีเดิมเฉย เอาเลเซอร์นำเหมือนกันครั้งนี้ เพราะเลเซอร์เนี่ยมันติดดาวไป
いつも通りやれば大丈夫だ。
ติดดาวเขาก็ติดแรง ก็ดีฮะ เลเซอร์นะดีมันติดกันก่อนเนี่ย แต่ผมชอบ2-3ไปแต่ครั้งนี้เล่น หนึ่งไปก่อน มึงไปไหนอะพี่มันเล่นไปเมินอีกแล้ว
お前を消すのは
เหี้ยมันพุ่งไปไหนวะไอ้เชี่ย มึงตีใครวะตัวกูเนี่ย
敵もやるではない。
พกสแลมมาหมดอ่ะได้หมดอ่ะ หนึ่ง stack มาก่อนหนึ่ง stack มาก่อนดีกดทัน อัพ1-2นำแล้วกันทางนี้ กรุ๊ปเฮียอะไรกูฆ่ามันหมดแล้วกรุ๊ปอะไร
なぶり殺しだ。
โอ้วาเลยนะ เย้ยเย้ย ยังไงยังไงพวกมึงอ่ะ
惜しかったな。
<laughs> จะสู้กูเหรอ ยังเร็วไปน้อง เอ้าไอสัตว์ไม่เอาไม่เป็นไร
なんだそのざまは。
กิน Slayer ก็ได้ทุกคน ได้เหมือนกัน จอมันรัวโทษดิ ใช้ได้ใช้ได้ ไอ้ Cooler ทีมันได้แค่ตายไวด้วย มันได้แค่งงอะไอ้เชี่ย กดผิด มันเอาการดอะไรมาการดถึก อะไรเอ้าพุ่งไปโดนได้อยู่ <laughs> มันพุ่งไปหาคลิปเฉยเลยผมตั้งค่าอะไรของผมอะ
オラが戦う時が来たよ。
อะไรเล่นไม่เป็นเหรอ Cooler ไอ้น้อง เล่นไม่เป็นก็โดนนะเล่นไม่เป็นก็โดนนะนี่โดนหนืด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  แปลงร่างเลยกันไหนๆละ เฮ้ย เอาการ์ดกู ติดกัดก่อนตามไปละ เย้ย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 มาดิ อันติเลยกันไหนๆละเฮ้ยยาซึม เอาเกาะมาทำไมเกาะนิดเดียวเองวะ ฮะถ้าไปก่อนนิดเดียวโดน nerf อ๋อ อาจจะ nerf อาจจะ nerf เกมมันปรับน่าจะปรับนะ อาจจะใช่อาจจะใช่เฮ้ยมึงใครอะ มาจากไหนมึงมาจากไหนโอ้ยเดี๋ยวพุ่งไม่โดนเฉย เยอะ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 ชิบหายแล้ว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  ชิบหายชิบหายชิบหายแล้วโอ้โห3-1ได้อยู่ได้อยู่กลับมาได้ เปลี่ยนการ์ดกัน Prepare to Die เอา Prepare to Die ทุกคน ชอบไหมอย่าลืมอย่าลืมผมชอบ ไอ้เกมก็ใช้ได้
戦いについては
แต่ผมชอบ Prepare มากกว่า เฮ้ย ไอ้เชี่ย เฮ้ยหลบก่อนโอ้โหหลบทัน เอาชกไม่โดน ออกมาแปลงร่างไอ้เหี้ย ก็ว่าอยู่ทำไมกูโดนผลัก ก็มาเดเหี้ย มึงพลาดแล้วมึงพลาดแล้วมึงพลาดแล้ว มึงพลาดแล้ว มึงพลาดแล้วจะมาสู้กูอ่ะมึงพลาดแล้ว ไอ้เชี่ย กูคูลเลอร์ เร็วๆหมายเลข18เราได้ buff แล้ว2อันก็การันตีชนะนะ เชื่อโดนต่อยเอ้หมายเลข18 หมื่น ได้อยู่ ดีนะมันสนแต่ป้อม ไม่โดน นี่เกือบมันอติใส่ป้อม นี่กูชนเลย เพื่อนจ๋าพี่กำลังไปช่วย ผมก็อยากรีบจบไว้อ่ะพอดีเลย
手を貸そう。
ไปไหน ไปไหนน้อง ไปไหน ไปไหน เราจะหนีไปไหนเล่า มันหลอยป้อมแล้วเริ่มหลอยป้อมแล้วเห็นนะผมเบื่อด้วยนี่ไงกูลาสผมเบื่อมากไอ้พวกที่บอกว่าสู้ไม่ได้แล้วหลอยป้อมอะผมเบื่อมาก มันไม่มันเข้าใจว่ามันไม่มันหาห้องน้ำไม่พอพวกมึงนี่แม่ง พวกมึงนี่แม่งหิวแรงกูจะฆ่าสัก20ตัวกูก็ไม่ได้ฆ่าไงเหมือนเกมที่แล้วอะ รีบจบเกิน ผมไม่อยากรีบจบ พอผมไปรีบจบปุ๊บมาเกมมันก็จะไม่มันแล้วคนดูจะเบื่อไง นี่โชกสแลม ไม่ต้องโชกตายดิ ออกก่อน เฮ้ย เออ Double kill โอ้จบเกมแล้วทุกคน จบเกมแล้ว เอ้ยเครียด ตายได้เฮีย ไม่อยากรีบจบ ก็มาดิเปิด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 มาดิเฮียมาดิเปิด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 ก็มาอย่าพึ่ง เดี๋ยวมึงจบโอ้
私たちの勝ちだね。
เออ รีบจบทำไมอ่ะ
こんなものか。
ผล achievement โอเค17ตัวก็โอเค ไม่ให้สักคนอ่ะ17 18ตอนนี้แล้ว13อ่ะอันนี้ไม่แน่ใจ ก็โอเคเกิน30ตัวโอเค โอเคโอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณนะทีหลังไม่ต้อง 320,000นะสำหรับ damage แล้วเป็นไงบ้างสำหรับ Cooler เซตนี้ทุกคนเซตที่ผมเล่นนะก็โอเคนะเล่นแรงสบาย แต่ผมไม่แนะนำนะถ้าเกิดเจอ AS อะก็ไม่แนะนำให้เล่นแบบผมแล้วกันนะถ้าไม่เก่งเหมือนผมก็ไม่ต้องเล่นนะเล่นสายถึกไปเลยนะครับผมก็โอเคประมาณนี้สำหรับ Cooler ในวันนี้นะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับใครชอบฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจใครอยากให้เล่นตัวอะไรก็บอกได้เลยนะสำหรับคนที่ขอตัวละครมาก็รอแป๊บนึงนะ รอไปแป๊บนึงมันเรียงคิวอยู่นะเรียงคิวไว้เรื่อยเลยครับผม ก็บ๊ายบาย see you again อย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับเจอกันครับผมบ๊ายบายครับ